สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ วันนี้ พี่นพเก้าก็มีความสุขนะคะ ได้เล่นน้ำคลองนะคะ
ในรอบเกือบ3 ปี
ในรอบ 3 ปีนะคะ
มีพี่ควานจัดของขวัญปีใหม่ให้
นี่พี่ควาน โอ้โห เล่นขี้ตมนะคะ มีความสุขนะคะ
รอบเกือบ3 ปีนะครับเนี่ยไม่ได้เล่นตั้งแต่มาจากสุรินทร์ ตอนตั้งแต่กลับมาจากสุรินทร์ครับสวัสดีครับผม พบกับเราช่องพายนพเก้า
นี่นะคะ
ไม่เล่นนานแล้วครับ เกือบจะ3 ปีแล้วมั้ง นี่ครับ
พี่ควานพามาปลดปล่อยนะคะ เนี่ย มีความสุข
ของขวัญปีใหม่ครับของขวัญปีใหม่
นี่นะคะ
อยู่ที่ลูก โอ้ย เอ้ยมาติเลยเนาะ
โอ้โห นี่นะคะ ความสุขนะคะ ได้อาบน้ำ เล่นน้ำคลองนะคะ
เอ๊ะ
ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เนื่องจากพิษโควิด มารอบ2 สวนของเราได้ปิดแล้วนะคะ วันนี้ก็พา พี่นพเก้า มาเล่นน้ำคลอง นี่นะคะ ความซน ได้ถูตัว
เอ้
พี่นพเก้ามาคนเดียวนะคะ คุณแม่คำแสนไม่ได้มา น้องอันดาก็ไม่ได้มานะคะ
ขวัญใจถึงครับ
พี่ควานพามาเล่นน้ำ พี่ควานก็ได้ตัด ต้นกล้วยให้กินด้วยนะคะ
ดูครับเขาจะกินไหม เอาละฮะ เขาจะกินหรือเขาจะแทงครับรอดูนะครับ รอดูนะครับเขาจะกินหรือจะแทง โอ้ปรากฏว่าแทงครับ
โอ้ <laughs> แทงมาหมด
แทงแล้วก็กินครับ
นี่นะคะ ได้เล่นน้ำโคลน
นี่ครับบรรยากาศสวนไทยหลังสวนไทยครับ
นี่นะคะ
เอ๊ะ
ค่อนข้าง
วัดเลยเนาะ
จะดื้อนะคะ ห้าวนะคะ กำลังโตเป็นหนุ่ม
อี เจ้าพ่อจะแก่
นี่นะคะ บรรยากาศรอบสวน แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ
อากาศดีครับวันนี้
แดดเริ่มออกแล้ว มัวแต่กินนะคะ ยังห่วงกิน นพเก้า อายุนี่ปีหมอน
10 ปีจะเข้า10 ปีแล้ว
วันที่6นี้ก็10ปีนะคะ 6 มกรา
6 มกราคม10 ปีแล้ว
10 ปีเต็มค่ะ วันที่6 มกราก็10 ปีเต็มวันเกิดนพเก้า
เริ่มเหนื่อยแล้วครับเล่นแต่เช้าแล้ว
นี่นะคะ เล่นน้ำเสร็จก็อาบแดดนะคะ อาบแดด
มาจากกูเนี่ยไปกันหมดหรอวะ
ไปแล้ว
ไปกันหมด มาอยู่จุกแก
นี่นะคะ
ไปจะเป็นการแทงปลาไหลนะครับ นี่ครับเป็นการแทงปลาไหลครับ <laughs> ดูครับดูนะครับ เนินเนี่ยมันละอ้อยนะเนินเนี่ย
เล่นอย่างมีความสุขเลยนะคะ กินแล้วก็นอนไม่ได้ทำงานนะคะ นี่
พี่นพเก้านี่จะใบ้นะครับไม่มีเสียง จะได้แบบไม่มีเสียง ช้างที่แปลกมาก ปกติเขาจะมีเสียงร้องนะครับถ้าเขาได้เล่นอย่างนี้จะเป็นช้างบางตัว แต่ตอนนี้จะเล่นแบบใบ้ๆดูมันแทงไปเลยครับดูครับ ดูครับเนี่ยครับ ขาหลังก็มีครับ นี่ครับผม ที่บางเตกันอะไรไหม นี่ครับมาดูมาชมครับพายนพเก้า <laughs> เอาเลยลูก ไม่ต้องระแวงพ่อไม่ไปไหนหรอก ไอ้ย่า นี่ครับ ปุ๊บ กำลังจะแทงปลาไหลนะครับ เขาทำให้งาเขาแหลมนะครับ เขาจะรับงาเขาให้มันแหลม ว่าผูกหลักที่บ้านผูกสั้นครับมันไม่มีพื้นที่ เขาก็ไม่ค่อยได้แทงดิน เลยพามาปลดปล่อยซะหน่อย เมื่อ2 คืนที่แล้วก็ควานก็จัดหนักไปแล้วครับ ควานปลดปล่อยวันนี้พาช้างมาปลดปล่อย <laughs> ขอนนี่ลืมมาช้างลงน้ำเลยครับ วันนี้เป็นวันของช้างครับ แทงอย่างเดียวเลยนพเก้ากู โอ้โหครับ มิดงาเลยครับ2 ปีกว่า เกือบ3 ปี
นี่นะคะ ในรอบ3 ปีนะคะเพิ่งเคยมาเล่น
ตั้งแต่มาจากสุรินทร์นะครับ
อันนี้ก็ว่างงานนะคะก็ได้พา พี่นพเก้ามาเล่น เนี่ย ความสุข โอ
นี่ขาหลัง้ก็มีครับ
ข้าวรักนะคะ
ขาหลังก็มีนะครับ ครับนี่แหละครับหน้าแทงหลังเตะครับ สมฉายาครับผม <laughs> ดูนะครับ แทงเป็นหลุมหมดแล้วครับท่าน สงสัยเขาจะลอกคลองมั้งเนี่ย <laughs> สงสัยเห็นคลองมันแคบเลยจะลอกคลองให้เขาบ้างนี่ เอาเลยลูก ครับดูลูกรักมันทำนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วครับเนี่ย เยอะไอ้แก้วสู้หรอก ปะเลย อาเข้า เอามาเตือนได้ไหม ครับก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดแชร์มา
ขวานก็พูดไทยไม่ค่อยคล่องนะครับ
ก็
<laughs>